ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเอ่อหมอจิรเจษฎ์ สุขสุเพิ่มนะครับกับคุณบุญส่งนะครับ
ครับ ครับ
รอดรัศเอ่อแก้วรัศมีนะครับเราจะ
ครับผม
มาคุยกันในเรื่องของเคสของคุณแม่นะครับของคุณบุญส่งก็คือคุณยายบุญช่วยนะครับที่ได้เอ่อให้ความไว้วางใจกับทางโรงพยาบาล
ครับ ครับผม
Chularat เก้าของเรานะครับให้ดูแลปัญหาเรื่องของ
ครับ ครับ
เอ่อน้ำในช่องปอด
ครับ
นะครับ เราจะได้พูดคุยเอ่อแล้วก็ให้ข้อมูลเผื่อกับผู้ป่วยรายอื่นนะครับว่าที่มีอาการคล้ายกันแบบนี้และสุดท้ายในเรื่องของการวางแผนการรักษา
ครับ อืม
การวินิจฉัยเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
นะครับ ไม่ทราบว่าคุณยายบุญช่วยจะเริ่มมีอาการเหนื่อยมานานเท่าไหร่แล้วครับ
อืม เหนื่อยมา ประมาณสัก ไปอยู่จุฬาสิบเอ็ด ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะตอนนั้นนอกจากอาการเหนื่อยแล้วคุณยายบุญช่วยมีอาการอื่นไหมครับ
ครับ ไม่มีครับ มีแต่น้ำขึ้น น้ำขึ้นปอด
ครับคือไปตรวจแล้วหมอก็บอกมีน้ำในปอดถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นนอกจากอาการเหนื่อยแล้วมีอาการไอมี
มีไอไอ
ครับเบื่ออาหารน้ำหนักลดมีไหมครับ
น้ำหนักไม่ลดครับ
ครับ
ได้แต่ไอ มีเสมหะ
ครับเข้าใกล้ผู้ป่วยที่เป็นวัณโรคบ้างไหมครับ
ครับ ไม่มีครับ
ครับคำถามนี้นะครับคุณบุญช่วยครับมีความสำคัญก็คือว่าผู้ป่วยที่มีปัญหาที่เรียกว่าน้ำในปอดจริงๆแล้วมันคือน้ำในเยื่อหุ้มปอดครับ
ครับ ครับผม
การที่มีน้ำในเยื่อหุ้มปอดเป็นปฏิกิริยาจากการอักเสบของเยื่อหุ้มปอด
ครับ
นะครับที่เกิดได้จากหลายสาเหตุ
ครับ
อันหนึ่งเช่นการติดเชื้อได้แก่การติดเชื้อกลุ่มวัณโรค
ครับ ครับ
นะครับพวกนี้ประวัติที่มีการสัมผัสกับผู้ป่วยวัณโรคมีผู้ป่วยวัณโรคอยู่ในบ้านเป็นประเด็นสำคัญ
ไม่มีอา ใช่
นะครับอันที่สองก็คือกลุ่มโรคของเยื่อหุ้มปอดได้แก่มะเร็งของเยื่อหุ้มปอด
ครับ
และมะเร็งที่อื่นกระจายไปเยื่อหุ้มปอดนะครับหมออธิบายให้ทราบนิดนึงมะเร็งที่เยื่อหุ้มปอดมีสองแบบอันหนึ่งเป็นตัวเยื่อหุ้มปอดเองที่เป็นมะเร็ง
ครับ ครับ
กลุ่มมะเร็งของเยื่อหุ้มปอดเนี่ยจะสัมพันธ์กับภาวะที่มีการได้รับสารเคมีบางชนิด
ครับ
เช่นฝุ่นแร่ใยหินในผู้ป่วยที่มีประวัติทำงานในโรงงานที่สัมผัสฝุ่นแร่ใยหินมานานจะทำให้เกิดมะเร็งของเยื่อหุ้มปอดได้
ครับ ครับ ครับ
อันที่สองเป็นมะเร็งที่อื่นครับก็คือมะเร็งของเนื้อปอดที่มีการลุกลามออกไปอย่างเยื่อหุ้มปอดเมื่อมีเซลล์มะเร็งอยู่ที่เยื่อหุ้มปอดจะทำให้เยื่อหุ้มปอดเนี่ยมันผลิตสารน้ำออกมานะครับสารน้ำตรงนี้ครับจะทำให้เยื่อหุ้มปอดเนี่ยเกิดกลายเป็นสภาพเป็นถุงน้ำและกดเบียดเนื้อปอด
อืม ครับ ครับ อา
ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าหายใจแล้วเนี่ยปอดขยายตัวได้ไม่เต็มที่นะครับ
ครับ อา ครับ
ในกลุ่มที่เป็นมะเร็งเนี่ยอาการนอกจากอาการทางระบบหายใจเช่นเหนื่อยแน่นหน้าอกผู้ป่วยมักจะบ่นว่านอนราบไม่ได้
ครับครับ
นะครับอันนี้มีบ้างไหมครับ
มีครับมีครับ
นะครับอันที่สองก็คือเบื่ออาหารน้ำหนักลด
อา มี มีเบื่อ
อาจจะมีไข้ได้นิดหน่อยนะครับในกรณีที่เป็นมานานนะครับผู้ป่วยพวกนี้เนี่ยอาจจะมีการกระจายของตัวโรคไปอวัยวะอื่นเช่นตับทำให้มีอาการปวดท้องตอนบนได้
อา ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สาเหตุว่าเป็นจากอะไรนะครับเราจะสามารถวางแผนการรักษาได้ถูกต้องอย่างที่หมอบอกไว้ว่ามีสองส่วน
ครับ
หนึ่งก็คือตัวโรคของเยื่อหุ้มปอดจากการติดเชื้อเช่นเชื้อวัณโรคอันที่สองก็คือในเรื่องของมะเร็งที่มีการกระจายไปเยื่อหุ้มปอด
ครับ ครับ
หรือมะเร็งของเยื่อหุ้มปอดเอง
ครับ
ไม่ ครับ เมื่อตอนนั้นที่คุณยายเริ่มมีอาการเหนื่อยได้พาไปตรวจที่ไหนก่อนนะครับ
อ๋อไป ไปคลินิกครับไปคลินิก
ครับ
ไปคลินิกแต่ว่า ฉายไปแลบที่ประตูน้ำนะแต่
ครับ เรียกว่าถ่ายเอ็กซเรย์นะครับ
ครับผม
ทานโทษนะครับ ไม่ทราบบ้านคุณยายบุญช่วยอยู่ที่ไหนนะครับ
อ๋ออยู่ ตรงนั้นเขาเรียกบางกะไหนะ
ครับ
เป็นอำเภอเมือง
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัด ฉะเชิงเทรา
อ๋ออยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ
ครับผม
ครับ หลังจากไปที่คลินิกมาแล้วเนี่ย คุณหมอที่คลินิก เอ่อ ตรวจเพิ่มเติมมาแล้วให้ความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ตอนแรกหมอเขาฟันธงว่าเป็นวัณโรค
ครับ
เขาไม่เจอมะเร็งเขา
ครับ
เขาก็
ยังหาไม่เจอ
หาหาไม่เจอ
ใช่ครับ
เขาก็ให้กินยา ฆ่าเชื้อวัณโรค
ครับ ก็จะมีสี่ชนิด
ครับ
นะครับ กินแล้วก็จะมีปัสสาวะเป็นสีส้มได้
ครับใช่ครับเป็นสี
อ๋อครับ สีออกส้มๆแดงๆครับ
ครับนั่นแหละ แต่เขาก็ดีขึ้นมาประมาณ หลังจากกินยาเนี่ยเขาก็ดีขึ้นมาประมาณสักหกเดือนได้นะ เขาดีขึ้นมานะ
ครับ
แข็งแรง ประมาณหกเดือน
ครับ
แล้วหลังจากเนี้ยเขาก็บ่นว่าเหนื่อย
ครับ
เดินไปสัก สิบวาก็บ่นว่าเหนื่อยแล้ว
อืม
แล้วผมก็บอกเขาว่า แม่เป็นไงเหนื่อยมากไหม เขาบอก เหนื่อย แล้วประมาณเหนื่อยเหนื่อยอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอยู่บ้านนะ ไม่บอกว่านอนไม่ได้
ครับ เรียก เรียกว่านอน นอนราบไม่ได้ครับ
นอนราบไม่ได้เออนอนนอนแล้วมันไอไอมากจะแน่น
ครับ ครับ ครับ
ผมก็ได้พาไป หาหมอเลยคือมาจุดนี้จุดเดียว
ครับ
คือมาที่ Chularat สิบเอ็ด
ครับ ซึ่งโรงพยาบาล Chularat สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นอยู่ในเครือโรงพยาบาล Chularat ของเราเหมือนกัน
ครับสาสาขาเดียวกัน
ครับ
ครับผม แล้วก็มาครั้งแรกก็เจาะน้ำออก เจาะน้ำออกไปครั้งแรกก็เจาะน้ำไปประมาณ พันสองนะพันสอง
ครับ
กลับไปนอนอยู่บ้านประมาณสัก สี่วัน
ครับ
ก็เต็มเหมือนเดิมพันสองเหมือนเดิม
ครับ ตอนนั้นคุณหมอก็เอาผลน้ำไปตรวจใช่ไหมครับแล้วเขาก็แจ้งว่าอีกทีว่าอาจจะสงสัยว่าเป็นโรคอื่น
ครับ
แต่จะได้ปรึกษานะครับ
อ่า ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเนื่องจาก เอ่อ โรงพยาบาล Chularat สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลในเครือโรงพยาบาลกลุ่ม Chularat เหมือนกันครับ
ครับ
มันประกอบไปด้วยโรงพยาบาล Chularat เก้า กิ่งแก้ว
ครับ
โรงพยาบาล Chularat สาม ที่บางพลีนะครับ แล้วก็
ครับ
Chularat สิบเอ็ด ที่บางปะกง
ครับ
ตอนนั้นนะครับคุณหมอที่ดูแลคุณยายบุญช่วยเนี่ยโทรศัพท์มาปรึกษาหมอครับ หมอโรคปอดนะครับทางเราเนี่ยคิดว่าสงสัยกลุ่มโรคของมะเร็งของเยื่อหุ้มปอด
อ่าใช่อ่าครับ ครับ
เราจึงนัดมาทำการตรวจพิเศษเพิ่มเติม
แต่เขาก็เก่งนะหมอณัฐวุฒิเขาก็เก่งนะ
ครับ
ยอมรับว่าเขาก็เก่งนะ
ครับ ตอนนั้นเนี่ยที่เราได้คุยกันเนี่ย เนื่องจากผู้ป่วยมีอายุเยอะครับ แล้วก็ฟังจากลักษณะสีของน้ำที่เจาะออกมาเนี่ยออกเป็นสีน้ำตาลเหลืองแดง
ครับ
ลักษณะข้น
ครับ
ลักษณะเนี่ยสีค่อนข้างขุ่น ซึ่งตรงนี้ครับจะเป็นลักษณะของน้ำจากเยื่อหุ้มปอดที่คล้ายกับเรื่องของโรคมะเร็ง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นจากวัณโรคบางทีอาจจะเป็นสีเหลืองออกสไตล์ใสกว่านี้
อ่า ครับครับ
นะครับซึ่งมันจะมีการตรวจสารเคมีพิเศษนะครับ เพื่อบอกว่ามาจากวัณโรคหรือมาจากมะเร็ง
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นนะครับผู้ป่วยเนี่ยก็ได้ทำการย้ายมารักษาที่โรงพยาบาล Chularat เก้า กิ่งแก้วนะครับ
ครับ
โดยคุณหมอขวัญชัยเนี่ยซึ่งเป็นแพทย์เฉพาะทางโรคปอดนะครับก็ได้ทำการตรวจพิเศษนะครับเพิ่มเติม
ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากน้ำมีปริมาณมากครับเราจึงทำการรักษาด้วยการใส่ท่อระบายนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีรูปนะครับเป็นข้อมูลประกอบให้ดู
มากครับ ครับ อ่า ครับ
หลังจากใส่น้ำเข้าไปในท่อระบายเนี่ย ไอ้คำว่าท่อระบายหรือ ไอ ซี ดี เนี่ยที่เขาบอกว่ามันเป็นท่อระบายจากปอดใส่เข้าไปในช่องระหว่างซี่โครง เขาชอบบอกว่าใส่แล้วเจ็บ ตอนนั้นของคุณป้าหลังจากใส่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อไม่เจ็บครับ เวลามีเจ็บบ้างก็ พยาบาลก็ก็ฉีดยาเพื่อช่วย
ครับ
แล้วแกก็นอนหลับสบาย
ครับ การใส่ท่อระบายนะครับ เข้าในช่องระหว่างซี่โครงเนี่ย เราจะมีการฉีดยาชานะครับ เพื่อบล็อกบริเวณที่ทำการใส่ท่อระบายให้ผู้ป่วยมีอาการปวด แล้วก็มีการให้ยาแก้ปวดนะครับเพื่อทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่มีอาการทุกข์ทรมานจากตัวท่อ
ครับ อืมนอนหลับสบาย
ท่อตรงนี้เนี่ยจะ เอ่อ ระบายเอาน้ำในเยื่อหุ้มปอดออกมานะครับเมื่อเราปล่อยน้ำในเยื่อหุ้มปอดออกมาหมด
ครับ
เราก็จะมีการใส่สารเคมีเข้าไปเพื่อ เอ่อ ตอนแรกจะต้องตรวจว่าปอดเนี่ยมีการขยายตัวเต็มที่
ครับ
นะครับ เราจะใส่สารเคมีเข้าไปเพื่อให้เยื่อหุ้มปอดสองชั้นเนี่ยเกิดการเชื่อมติดกันนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ช่องว่างของเยื่อหุ้มปอดมันหายไป
ครับ
นอกจากนั้นนะครับ เราทำการตรวจพิเศษก็คือว่าใช้เข็มอันเล็กๆครับ เจาะเกี่ยวเอาผิวของเยื่อหุ้มปอดไปตรวจทางชิ้นเนื้อเพื่อดูว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า
ครับ
อันที่สองน้ำที่เราดูดออกไปครับ เราส่งไปตรวจที่เรียกว่าการตรวจไซโตโลจีเพื่อหาเซลล์ลักษณะของเซลล์มะเร็ง
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถตรวจสารเคมีนะครับ ได้แก่สารโปรตีน สาร เอ ดี เอ สาร แอล ดี เอช
ครับ
สารเคมีต่างๆเหล่านี้เนี่ยบางตัวจะสูงเด่นในวัณโรคครับ
ครับ
แต่สารเคมีบางตัวจะไปสูงเด่นในมะเร็ง
อืม
นั้นอย่าง เอ่อ ประวัติของคุณป้าเนี่ยครับ เนื่องจากประวัติเข้าได้ เราจึงมีการส่งตรวจสารเคมีพวกนี้ เราพบว่าสารเคมีที่มีลักษณะเข้าได้กับวัณโรคเนี่ยผลไม่เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
แต่การตรวจทางเซลล์ที่เรียกว่าไซโตโลจีเนี่ยเราพบว่ามีเซลล์ลักษณะผิดปกติ
ครับ
ดังนั้นเราจึงเอาผลที่ทำการตัดชิ้นเนื้อของเยื่อบุปอดนะครับ มาดูประกอบ ซึ่งอันนี้ก็พบว่าเป็นเนื้องอกที่กระจายมาที่เยื่อหุ้มปอด
ครับ
นะครับ ถามว่าเรารู้ได้ยังไงว่าเป็นเนื้องอกที่กระจายมาที่เยื่อหุ้มปอด หรือเป็นเนื้องอกของเยื่อหุ้มปอดเอง อันนี้เราจะมีในปัจจุบันมีเทคโนโลยีของการตรวจย้อมพิเศษเพื่อดูลักษณะตัวรับที่ผิวเซลล์มะเร็งนะครับเนื่องจากว่ามะเร็งของเยื่อหุ้มปอดกับมะเร็งของปอดใช้การรักษาเนี่ยคนละตัวหรือยาเคมีที่ใช้เนี่ยแตกต่างกัน
ครับ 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 ครับ
ครับ
หนึ่ง
นี่เป็นลักษณะเอ็กซเรย์ปอดของคุณป้านะครับ ก็จะเห็นว่ามีปื้นขาวๆนะครับ
ครับ
ไม่มีลักษณะที่ขอบเขตชัดเจนหรือเป็นกรอบ
ครับ
ทั่วไปเคสพวกนี้เราสงสัยว่าเป็นน้ำนะครับ หรือว่าเป็นปอดที่มันแฟบ
ครับผม
การที่พิสูจน์ว่าเป็นน้ำนะครับ เป็นปอดที่มันแฟบ แล้วก็ทำได้ง่ายๆ คือให้นอนตะแคง
ครับ
แล้วก็เอ็กซเรย์ใหม่นะครับ แบบที่เห็นในรูปต่อไป
อืม
อันนี้พอคนไข้นอนตะแคงเห็นไหมครับว่าระดับน้ำเห็นชัด อันนี้เป็นฟิล์มในท่านอนตะแคง
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าลักษณะนี้เป็นน้ำ พอเราเทน้ำไป หมดตรงนี้เราเห็นว่า สงสัยว่าอาจจะเป็นก้อน
ครับ
เพราะฉะนั้นลักษณะฟิล์มของคุณป้าบุญช่วยเนี่ยในเบื้องต้นเราสามารถบอกได้คร่าวๆเลยว่าน่าจะเป็นก้อนในปอดอาจจะเป็นมะเร็ง
ครับ
และมีการกระจายที่เยื่อหุ้มปอด
ครับผม
นะครับเราก็จะทำการ confirm ละเอียดเนี่ยโดยการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็นการตรวจเนี่ยตามภาพตัดขวางนะครับตัวอย่างเช่นรูปนี้ ครับ อันนี้นะครับเราจะเห็นว่าบริเวณเยื่อหุ้มปอดตรงนี้ สีขาวๆนี้ ก็ถ่ายมาเรื่อยๆพบว่าส่วนนี้เนี่ยมันเป็นลมที่ค้างหลังจากเราเจาะปอดครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่เราจะเห็นว่าลักษณะเนี่ยปอดมันค่อนข้างแฟบตัวลง
ครับผม
อีกรูปหนึ่งเพื่อความชัดเจน นี่เราจะเห็นว่าขอบนะครับขอบที่มีเยื่อหุ้มปอดด้านนี้ ลักษณะมันไม่เรียบครับขรุขระเหมือนมีการหนาตัวขึ้น
ครับ
อันนี้มองด้านในเราเห็นลักษณะว่ามีก้อน
อ่า
นะครับที่อยู่ในปอดให้เห็นนะครับ พร้อมกับทำให้ลักษณะของปอดมันผิดปกติไป ตรงนี้ครับส่วนที่ตะแคงอยู่คือน้ำในปอดซึ่งอยู่ในท่านอน
ครับ
นะครับน้ำในปอดก็จะเชื่อมอยู่ตรงนี้ อันนี้จากเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยเมื่อดูประมวลภาพกันก็เห็นว่ามีน้ำในปอดแล้วก็มีก้อน
ครับ
นั้นเราคงต้องสงสัยสงสัยว่าเป็นเรื่องของมะเร็งปอดและมีการกระจายไปเยื่อหุ้มปอดหรือเปล่านะครับดังนั้นการตรวจเนี่ยจึงเป็นการทำใส่ท่อระบายน้ำออกมาให้หมด ยกตัวอย่างรูป อันนี้เป็นก่อนที่เราจะใส่ท่อระบายเราจะเห็นว่าหลังการเจาะระบายน้ำออกเนี่ยมีลมอยู่ข้างในนะครับแต่พวกนี้เนี่ยพอเราใส่ท่อระบายมันจะออกมาหมด
ครับ
รูปต่อไปก็คือเป็นรูป อันนี้นะครับเป็นลักษณะท่อที่ว่านะครับเดี๋ยวหมอจะขยายภาพให้ดู
ตอนนี้ได้เจาะท่อไปแล้วนะ
ใช่อันนี้คือตัวท่อที่ใส่เข้าไปครับตัวท่อเนี่ยก็จะผ่านผนังหน้าอกนะครับซึ่งตอนที่มันผ่านผนังหน้าอกเนี่ยมันจะมีการฉีดยาชาบริเวณนี้นะครับตัวท่อจะวางลึกอยู่ข้างในแล้วก็ปลายท่อจะเห็นว่ามีช่องว่างให้น้ำเนี่ยในช่องปอดไหลออกมา
ครับ ครับ ครับ
ด้านข้างก็จะมีน้ำในช่องปอดลมที่มันรั่วน้ำก็จะไหลออกมานะครับหลังจากเราทำการ
ครับ
ใส่ท่อระบายแล้วเนี่ยเราก็จะตรวจเช็คดูว่าตอนนี้ น้ำในเยื่อหุ้มปอดเป็นยังไง อันนี้เป็นหลังจากการระบายออกมาหมดจะเห็นว่าปอดขยายตัวเต็มที่
ครับผม
นะครับเยื่อหุ้มปอดจะอยู่ด้านบริเวณนี้เป็นสองชั้นติดกัน
ครับ
เมื่อมีน้ำอยู่หรือลมอยู่ในเยื่อหุ้มปอดจะทำให้เยื่อหุ้มปอดชั้นในหดตัวเข้ามา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรูปนี้ที่เราเห็น ให้ดูอันนี้ อันนี้ครับก็คือตัวปอดนะครับที่มันมี เยื่อหุ้มปอดมันยุบตัวว่ามีลมเข้าไปขังข้างใน
ครับ
พอเราระบายออกไปหมดปุ๊บนะครับจากรูปตั้งแต่รูปแรกๆประมาณนี้
ครับ
มันก็จะกลายเป็นรูปนี้ อันนี้ครับคือฟิล์มเอ็กซเรย์ล่าสุดปอดขยายตัวออกไปเต็มที่นะครับน้ำถูกระบายออกมาหมด และมีลักษณะสงสัยคล้ายก้อนอยู่ด้านล่างของปอดด้านขวานะครับพอเราระบายน้ำออกหมดปุ๊บเนี่ยเราจะลองแคลมหรือปิดท่อตรงนี้
ครับ
ถ้าเกิดเราปิดท่อตรงนี้นะครับแล้วไปเอ็กซเรย์ซ้ำพบว่าไม่มีน้ำเพิ่มขึ้นมาแสดงว่าน้ำเนี่ยมันเริ่มสร้างน้อยลงแล้ว
ครับ
ในจังหวะนี้เราจะใส่สารเคมีเข้ามาตามท่อนี้นะครับเสร็จแล้วมันจะกระจายเข้ามาทั่วๆเยื่อหุ้มปอดเพื่อเชื่อมผิวเยื่อหุ้มปอดให้มันติดกันนะครับก็จะไม่เกิดปัญหาเรื่องของน้ำในปอดเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมา วันนี้หมอจะอธิบายนะครับให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องแนวทางการรักษาในเรื่องของมะเร็งปอดครับเอ่อมะเร็งปอดเนี่ยครับหรือมะเร็งของเนื้อปอดนะครับเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะครับส่วนปัจจัยที่มีการกระตุ้นให้เกิดมะเร็งปอดได้แก่ในเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับอันที่สองก็คือกลุ่มพวกสารเคมีบางชนิดเช่นสารกัมมันตภาพรังสีเรดอนนะครับที่อยู่ในกลุ่มที่ทำงานอุตสาหกรรมครับอันสุดท้ายคือกลุ่มที่เกิดขึ้นเอง โดยไม่ทราบสาเหตุแต่เราพบว่าในกลุ่มครอบครัวที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งที่สูงขึ้นปกตินะครับลักษณะของมะเร็งปอดก็มีอาการนำมาได้หลายอย่างตัวอย่างของคุณป้าบุญช่วยเนี่ยเป็นเคสหนึ่งก็คือมาในเรื่องของน้ำในปอดและก้อนบางคนมาด้วยก้อนในปอดที่มันใหญ่ขึ้นจนกินที่ในปอดคนไข้เนี่ยมีอาการเหนื่อยมีอาการหอบไปเอ็กซเรย์แล้วเจอก้อนคนไข้บางส่วนด้วยอาการไอเรื้อรังและเสียงแหบ ร่วมกับอาการทั้งระบบของร่างกายโดยเฉพาะเซลล์มะเร็งเนี่ยเมื่อมีการลุกลามจะมีการปล่อยสารเคมีบางชนิดออกมาทำให้ผู้ป่วยมีอาการเบื่ออาหาร น้ำหนักลดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในผู้ป่วยมะเร็งปอดบางรายนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ลักษณะของเล็บจะทำให้เล็บมีลักษณะผิดปกตินะครับหรือเกิดภาวะสารเคมีเกลือแร่ในร่างกายต่ำกว่าปกติอันเป็นอิทธิพลจากฮอร์โมนที่เซลล์มะเร็งหลั่งออกมานะครับมะเร็งปอดเนี่ยมีการรักษาหลักๆเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยสามอย่าง อันที่หนึ่งมะเร็งปอดในระยะแรกที่สามารถทำการผ่าตัดได้นะครับเราก็จะทำการผ่าตัดปอดส่วนที่เป็นมะเร็งออก แต่ก้อนต้องไม่มีขนาดใหญ่มากเกินไป และอยู่ห่างจากขั้วปอดพอสมควรเพื่อเราจะได้เย็บผูกขั้วปอดได้ ในกลุ่มที่เราไม่สามารถผ่าตัดได้เช่นมะเร็งมีการกระจายในปอดหลายส่วนนะครับหรือก้อนมีขนาดใหญ่เราก็จะมีการรักษาด้วยการที่ทำได้สองอย่างอันที่หนึ่งก็คือให้การรักษาด้วยการฉายแสง ร่วมกับการให้ยาที่เรียกว่ายาเคมีบำบัด หรือการให้ยาเคมีบำบัดไปก่อนให้ก้อนยุบลงแล้วทำการผ่าตัดก้อนออกในตอนแรกเนี่ยก่อนได้ยาเคมีบำบัดตัวก้อนอาจจะยังมีขนาดใหญ่อยู่ทำให้ผ่าตัดไม่ได้ เมื่อให้ยาไปแล้วก้อนมีขนาดเล็กลงอาจจะทำการผ่าตัดได้
ครับ
แต่กรณีนี้จะต้องเป็นกรณีของกลุ่มที่มีก้อนเนี่ยอยู่ในปอดเนี่ยไม่เยอะนะครับหรือในปอดข้างเดียว เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่า คือในกลุ่มที่มีก้อนใหญ่ในปอดเนี่ยครับถ้าผ่าตัดไม่ได้หรือยังไม่กระจายไปที่อื่นเช่นไม่ไม่กระจายไปเยื่อหุ้มปอด
ครับ
ก็อาจจะให้ยาหรือฉายแสงก้อนเล็กลงแล้วก็ตัด แต่กรณีที่ตัดไม่ได้จริงๆเช่นมีก้อนในปอดสองข้าง
ครับ
เราไม่สามารถตัดปอดสองข้างได้ถูกไหมครับหรือกระจายไปเยื่อหุ้มปอดไปหมดแล้วกลุ่มพวกนี้ก็ไม่สามารถตัดได้ก็จะเป็นการรักษาเนี่ยในเอ่อเรื่องของการรักษาด้วยยานะครับเรียกว่ายาเคมีบำบัดหรือยาต้านตัวรับ
ครับ
ตัวรับที่ระดับเซลล์มะเร็งนะครับเดี๋ยวหมอจะขยายความให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก่อนจะผ่าตัดเราจะต้องมีผลการตรวจหนึ่งก็คือผลชิ้นเนื้อเพื่อยืนยันว่าเป็นมะเร็งปอดเพื่อมีผลในการเลือกชนิดของยาเคมีบำบัดและการรักษา
ครับ
อันที่สองประเมินตัวโรคว่ามันอยู่ในปอดอย่างเดียวหรือมีการกระจายไปอวัยวะอื่น
ครับ
นะครับเช่นของคุณป้าบุญช่วยเนี่ยเราทำการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ตรวจดูพบว่าตัวโรคเนี่ยอยู่ที่ก้อนที่ปอดและเยื่อหุ้มปอดด้านขวา ยังไม่มีการกระจายไปทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็เอ็กซเรย์ในส่วนของตับก็ยังปกติดีอยู่
ครับ ครับ
นะครับแต่ผู้ป่วยบางรายที่มีอาการผิดปกติเช่นอาการปวดตามกระดูกอาจจะต้องทำการตรวจสแกนกระดูกเพิ่มเติมเพื่อดูว่ามีการกระจายไปที่กระดูกหรือเปล่า
ครับ
เพราะเราจะได้ทำการวางแผนการรักษานะครับไปได้พร้อมกัน
ครับ
การรักษาในส่วนของมะเร็งปอดเนี่ยนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงการใช้ผ่าตัดฉายแสงนะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของการให้ยาเคมีบำบัดนะครับ
ครับ
ยาเคมีบำบัดเนี่ยจะเป็นตามลักษณะที่ว่าเป็นยาที่ทำลายเซลล์ในร่างกายนะครับแต่จะทำลายเซลล์มะเร็งมากกว่าเซลล์ปกติของร่างกาย
ครับ ครับผม
นะครับการให้ยาเคมีจะให้เป็นรอบนะครับประมาณทุก สามถึงสี่ สัปดาห์ต่อหนึ่งรอบ นะครับลักษณะการให้ยาเนี่ยจะให้ประมาณหนึ่งวันนะครับวันนี้หนึ่งวันถึงสามวัน
ครับ
หลังจากนั้นเป็นระยะพักในช่วงระยะพักเนี่ยเซลล์ปกติจะพักและฟื้นตัวแต่เซลล์มะเร็งจะพักและฟื้นตัวช้ากว่าเซลล์ปกติ
ครับ
เมื่อครบรอบให้ยาเคมีรอบต่อไปตัวเซลล์มะเร็งก็จะถูกทำลายมากกว่าเซลล์ปกติอีก
ครับ
แต่เซลล์ปกติเนี่ยจะมีผลข้างเคียงจากยาที่น้อยกว่าแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้
ครับ
นะครับในส่วนของมะเร็งปอดเนี่ยยารักษาส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ยารักษาคู่กันสองชนิดนะครับชนิดแรกเรียกว่ายากลุ่มแพลตินัมนะครับชนิดที่สองก็คือจะเป็นยาเคมีที่ให้คู่กับยาแพลตินัม
ครับ
เช่นยาที่ชื่อแพคลิแท็กเซลยาที่ชื่อเจมไซตาบีน
ครับ
หรือยาที่เรียกว่าเป็นกลุ่มของเพมิเท็กเซต
ครับ
ซึ่งทางแพทย์ผู้รักษานะครับก็จะเลือกยาปรับขนาดและให้ยาป้องกันผลข้างเคียงกับผู้ป่วยเนี่ยแต่ละรายได้อย่างเหมาะสม
ครับ
นะครับกรณีเคสของคุณป้าบุญช่วยเนี่ยคุณป้าอายุเจ็ดสิบแปดปี
ครับผม
แต่คุณป้ายังดูแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกยาเคมีเนี่ยในสูตรที่แบ่งการให้ยาเนี่ยออกเป็นสัปดาห์ที่หนึ่ง
ครับ
สัปดาห์ที่สอง
ครับ
ไม่ได้ให้พร้อมกันทีเดียว
ครับผม
นะครับเราก็จะให้ยาเป็นสัปวันที่หนึ่งวันที่แปด ทุกยี่สิบเอ็ดวัน
ครับ
มีระยะพัก
ครับ
ยาเคมีในปัจจุบันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลไม่จำเป็นต้องฉีดยาแล้วอ้วกแล้วคลื่นไส้
ครับผม อ่า
เพราะเรามียาป้องกันนะครับยา
ครับ
ป้องกันในเรื่องของผลอาการคลื่นไส้อาเจียน
ครับ
อันที่สองเนี่ยอย่างเช่นเคสคุณป้าบุญช่วยเนี่ยซึ่งมีอายุถึงเจ็ดสิบแปดปีนะครับแต่ว่าเราจะมีการเช็คในเรื่องของการทำงานของตับการทำงานของไตก่อนและคำนวณยาเนี่ยให้ได้ขนาดเนี่ยเหมาะสมกับขนาดร่างกายผู้ป่วยนะครับและสภาพการทำงานของตับสภาพการทำงานของไต
ครับ ครับ
เพื่อให้ได้ผลในการรักษาที่เต็มที่และมีผลข้างเคียงน้อยที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของมะเร็งเนี่ยการให้ยาเคมีบำบัดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ครับผม
นะครับคุณหมอที่ทำการรักษาเนี่ยจะคำนวณยาตามสภาพของผู้ป่วย
ครับ
และให้ยาป้องกันการคลื่นไส้อาเจียน แต่ทางผู้ป่วยและญาตินะครับก็ต้องมีเรียกว่าช่วยกันนะครับเป็นทีมเดียวกันหมอทำหน้าที่เป็นโค้ชให้คำแนะนำในการรักษาหน้าที่ของคนไข้กับญาติคืออะไรอันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการดูแลตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัดทำให้มีอาการคลื่นไส้ได้
ครับ
ในสัปดาห์แรกหลังให้ยาอาหารแนะนำให้กินอาหารที่เป็นอาหารอ่อนนะครับย่อยง่ายงดอาหารรสจัด
ครับ ครับ
อันที่สองนะครับในเรื่องของอาหารความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญเพราะในช่วงที่ให้ยาเคมีอาจจะทำให้มีเม็ดเลือดขาวต่ำได้
ครับ
เม็ดเลือดขาวต่ำจะทำให้เกิดการติดเชื้อ
ครับ
ดังนั้นต้องระวังในเรื่องของการติดเชื้ออาหารต้องเป็นอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะครับด้วยความร้อนอันที่สองคือผลไม้ถ้าเป็นผลไม้ที่กินทั้งเปลือกเราไม่แนะนำนะครับให้เป็นผลไม้ที่ล้างให้สะอาดและปอกเปลือกกิน
ครับ ครับผม ครับ
นะครับอันที่สามก็คือในเรื่องของ อาหารชนิดที่บางอย่างกินแล้วท้องเสียง่ายนะครับผู้ป่วยที่มีประวัติแพ้นมวัวเป็นเรื่องท้องเสียง่ายอาจจะงดไปก่อนชั่วคราว
ครับ ครับ
เนื่องจากหลังให้ยาเคมีบางชนิดอันนี้ไม่ได้หมายถึงมะเร็งปอดอย่างเดียวนะครับยาเคมีบางชนิดเช่นเคมีที่ใช้ในการรักษามะเร็งลำไส้
ครับ
พบว่ามีผลข้างเคียงของเขาเองเนี่ยทำให้ท้องเสียได้ด้วย
ครับ
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยผู้ป่วยอาจจะก็ถ้ามีอาการเพลียเนี่ยอาจจะงดการทำงานหนักกินน้ำให้พอเพียง
ครับ
นะครับและถ้ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนมากหลังจากให้ยาทางแพทย์นะครับอายุรกรรมเคมีบำบัดจะมีการสั่งยาแก้อาเจียนให้กินอยู่แล้วประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ วันเพราะฉะนั้นให้กินยาให้ครบ
ครับ
แต่ถ้ากินยาครบแล้วยังมีอาการคลื่นไส้อาเจียนมากควรจะกลับมาที่โรงพยาบาล
ครับ
นะครับในสัปดาห์ที่สองหรือประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้าเนี่ยครับหลังจากให้ยาเคมีจะเป็นช่วงที่ผู้ป่วยมีโอกาสการเกิดเม็ดเลือดขาวต่ำได้ง่ายนะครับในช่วงหลังให้ยาเคมีประมาณสองสัปดาห์ถ้ามีไข้สูงนะครับมีอาการไอมีอาการเจ็บคอมีอาการปากอักเสบนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อควรจะมาหรือท้องเสียควรจะมาพบแพทย์ทันทีก่อนวันนัด
ครับ ครับผม
นะครับเพราะว่าจะได้ตรวจเช็คเม็ดเลือดขาวว่ามันต่ำกว่าปกติหรือเปล่า ซึ่งเป็นลักษณะของภาวะภูมิต้านทานถูกกดจากยามะเร็ง
ครับ
ถึงมีภาวะภูมิต้านทานหรือเม็ดเลือดขาวต่ำจากยามะเร็งก็ไม่ต้องกลัวนะครับทางแพทย์ผู้รักษาเนี่ยเราก็จะมียากระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว
ครับ ครับ
หรือให้ยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการติดเชื้อ และผลเม็ดเลือดขาวต่ำเนี่ยนะครับจะค่อยๆดีขึ้นเอง
ครับ
หลังจากยาเคมีบำบัดครบประมาณสองสัปดาห์ไปแล้ว
ครับผม
นะครับก็คือขึ้นการให้ยารอบใหม่
ครับผม
ครับ นอกจากนี้เนี่ยในปัจจุบันเทคโนโลยีของการให้ยาเคมีบำบัดและยาเคมีบำบัดชนิดใหม่ๆเนี่ยก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถให้ยาและกลับบ้านได้
ครับ
ใช้เวลาในการให้ยาเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ
นะครับ โดยที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
ครับ
นะครับทำให้เกิดความสะดวก ครับ การให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยในมะเร็งปอดระยะที่สี่เนี่ยหวังผลการตอบสนองได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในการทำให้ตัวโรคไม่โตขึ้น ในระยะที่สี่ซึ่งแปลว่ารักษาไม่หายก็จริงแต่ว่าการรักษาสิ่งที่หมอทำให้เนี่ยก็จะช่วยผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
มีการลุกลามของมะเร็งช้าลง
ครับ
ตัวอย่างเช่นคุณป้าบุญช่วยที่มีน้ำในเยื่อหุ้มปอด ถ้าเกิดว่าเราทำการใส่ท่อระบาย ให้สารเคมีเชื่อมเยื่อหุ้มปอด ให้ยาเคมีก็จะทำให้ตัวก้อนโตช้าลง
ครับ
นะครับ ลดโอกาสในการเกิดการกระจายนะครับ นอกจากนั้นก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
พอไม่มีน้ำในปอดแกก็สามารถเดินไปมาอะไรก็ได้
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็ลดภาระของทางญาติลง
ครับ ครับ
ป่วยมะเร็งปอดนะครับที่เป็นมะเร็งระยะสี่ที่มีการกระจายเนี่ยสมมติว่าการดำเนินโรคในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ผู้ป่วยคนหนึ่งก็คือจะมีก้อนที่ในปอดที่มันมีการขยายตัวมากขึ้น
ครับ
ทำให้พื้นที่ในปอดนะครับการแลกเปลี่ยนก๊าซของปอดมันจะแย่ลง
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดที่เขาเรียกว่าเป็นระบบทางเดินหายใจล้มเหลวผู้ป่วยอาจจะมีอาการเหนื่อยง่ายผู้เป็นมะเร็งปอดส่วนใหญ่จะเสียชีวิตจากปัญหานี้
ครับ ครับผม
ปัญหาที่สองก็คือในเรื่องของอาการที่มีมะเร็งกระจายไปอวัยวะอื่น เช่นมะเร็งกระจายไปที่กระดูกมะเร็งปอดก็มักจะพบการกระจายไปที่กระดูก
ครับ
กลุ่มเลยทำให้มีอาการปวดบริเวณกระดูก เพราะฉะนั้นถ้าผู้ป่วยมีอาการปวดบริเวณกระดูกผิดปกติต้องแจ้งแพทย์ผู้รักษา
ครับ
เราจะทำการตรวจที่เรียกว่าสแกนกระดูกเพื่อหาจุดที่มีมะเร็งกระจาย
ครับ
หลังจากนั้นเราจะสามารถทำการฉายแสงเฉพาะที่
ครับ
เพื่อยับยั้งการกระจายของมะเร็งไปยังจุดนั้นๆ
ครับ
นะครับ ร่วมกับการให้ยาแก้ปวด ซึ่งการให้ยาแก้ปวดในปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีเทคโนโลยีของยาแก้ปวดในกลุ่มใหม่ๆ เช่นยากลุ่มมอร์ฟีนชนิดฉีดแบบออกฤทธิ์
ครับ ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่า
คือกินยาวันละครั้งเดียว
ครับ
นะครับ หรือมอร์ฟีนแบบแปะ เป็นแผ่นแปะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แปะยาครั้งหนึ่งก็จะอยู่ได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่ต้องตื่นขึ้นมากินยาบ่อยๆแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ อืม ครับ
นะครับ อันที่สามก็คือว่าผู้ป่วยจะมีปัญหาในเรื่องของภาวะทุพโภชนาการ กินอาหารได้น้อยลง มีภาวะขาดสารอาหาร ผอมน้ำหนักลดลง
ครับ
นั้นในปัจจุบันเราก็จะมีในเรื่องของอาหารทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งโดยเฉพาะนะครับ
ครับ
ซึ่งจะเป็นอาหารทางการแพทย์ซึ่ง ลักษณะเป็นผงผสมน้ำนะครับให้ตามความสามารถผู้ป่วยที่กินได้นะครับสามารถปรับเพิ่มหรือลดความเข้มข้นอาหารเสริมทางการแพทย์ของโรคมะเร็งเนี่ยจะมีลักษณะที่เด่นก็คือมีพลังงานที่สูง อันที่สองเนี่ยมีโปรตีนที่จำเป็นนะครับในการสร้างเสริมภูมิต้านทานโดยเฉพาะโปรตีนกลุ่มที่ได้จากน้ำมันปลานะครับแล้วก็มีเรื่องของไขมันเนี่ยในส่วนที่ย่อยง่ายเพราะผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งบางส่วนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการย่อยอาหารกินแล้วท้องอืด
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมะเร็งมีการกระจายเป็นมากผู้ป่วยบางส่วนอาจจะมีการกระจายของมะเร็งไปที่สมอง นะครับก็ทำให้ผู้ป่วยมีอาการที่ผิดปกติได้แต่สมองส่วนนั้นๆเช่นแขนขาอ่อนแรงเดินเซหรือปวดหัวมากกว่าปกติ ถ้ามีอาการผิดปกติดังกล่าวเหล่านี้ระหว่างการรักษานะครับทางญาติก็ต้องแจ้งแพทย์ผู้ทำการรักษา เมื่อเราให้ยาเคมีบำบัดไปนะครับในแต่ละรอบเราจะมีการตรวจเอ็กซเรย์ปอดเพื่อดูว่ามีก้อนใหม่เพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะครับถ้ามีก้อนใหม่เพิ่มขึ้นแสดงว่ายาเคมีสูตรได้อยู่ในตอนนี้มีอาการดื้อเราก็จะเปลี่ยนใช้ยาเคมีสูตรที่สองนะครับเพราะว่าสูตรแรกไม่ได้ผลนะครับยาเคมีแต่ละสูตรเนี่ยสามารถใช้ได้ประมาณ สี่ถึงหก ครั้ง หลังจากให้ยาเคมีประมาณ สี่ ครั้งเราจะทำการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดู ถ้าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยตัวก้อนเนี่ยมีขนาดนิ่งคงที่นะครับเราก็จะให้ยาจนครบหกรอบหลังจากหกรอบเนี่ยเอ่อก็จะมีทางเลือกได้สองทางอันที่หนึ่งก็คือติดตามอาการ อันที่สองก็คือว่าให้ยาไปเรื่อยๆเพื่อ กดหรือควบคุมตัวโรคเอาไว้ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยต้องดูสภาพร่างกายดูผลข้างเคียงจากยาต่อผู้ป่วยว่าให้จนครบหกครั้งแล้วติดตามอาการ หรือจะให้ยาเคมีแบบต่อเนื่องนะครับหรือใช้ยากินแบบต่อเนื่องเพื่อควบคุมในเรื่องของมะเร็งให้ลุกลาม ครับไม่ทราบคุณบุญช่วยเคยได้ยินเรื่องของยากินที่ใช้รักษามะเร็งปอดบ้างไหมครับ
ก็ไม่เคยนะ
ในปัจจุบันนี้ครับมีเทคโนโลยีในการรักษาที่เจริญขึ้นเราพบว่าในมะเร็งปอดเนี่ยจะมีลักษณะตัวรับพิเศษนะครับบนผิวเซลล์มะเร็งบางชนิด ถ้าเราเอาผลชิ้นเนื้อที่เราเจาะออกมาเนี่ยไปย้อมตรวจตัวรับพิเศษนะครับบนผิวเซลล์ให้ผลบวก เราพบว่ามันจะสามารถเราสามารถใช้ยานะครับแบบกินที่ชื่อว่ายาเออโรตินิบนะครับลักษณะเป็นยาเม็ด หรือยาเกฟิตินิบซึ่งเป็นยาเม็ดนะครับให้กินวันละครั้งนะครับในกลุ่มที่ตรวจแล้วพบว่ามีตัวรับเนี่ยการได้ยากินเอโรตินิบหรือยากินเกฟิตินิบเนี่ยจะให้ผลเนี่ยได้ใกล้เคียงหรือดีกว่าในแง่ของการตอบสนองเมื่อเทียบกับยาเคมี ผลข้างเคียงของยากินกลุ่มพวกนี้ครับมันจะได้แก่ผิวแห้งนะครับแล้วก็การคลื่นไส้กับท้องเสียเท่านั้นแต่เรื่องของการกดภูมิต้านทานจะน้อยเราเรียกการรักษาพวกนี้ครับว่ายารักษาที่ระดับเซลล์มะเร็ง นะครับแต่ว่าต้องมีการตรวจ ตัวรับก่อนว่ามีตัวรับที่ผิวเซลล์หรือเปล่า เพราะฉะนั้นในกรณีที่ผู้ป่วยได้ยาเคมีแล้วตัวโรคลุกลามเราก็ยังมียาชนิดกินครับเอาไว้รองรับอีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นผู้ป่วยมะเร็งปอดถ้าเป็นระยะสุดท้ายในปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการรักษาที่ชะลอการลุกลามของโรคนะครับ
ครับ
เอ่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการรักษาเสริมเช่นยาระงับปวดนะครับเช่นอาหารทางการแพทย์
ครับ